คือจริงๆมันก็จะมีคำสอนของแม่ที่ออมยึดถืออยู่ที่เขาบอกว่าออมจะทำอะไรก็ทำแต่ขอให้แบบอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องอะไม่เดือดร้อนคนอื่นละกันและไม่เดือดร้อนต่อตนเองด้วย
แม่กับออมเล่นด้วยกันมีตลกกันไหมคะ
ไม่มี
แม่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
เปล่าฉีดโบท็อกซ์มาแล้ว
แม่เคยดุบ้างไหม
แม่ก็ดุสิออมเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ต้องดุอยู่แล้วเวลาที่แบบลูกทำผิด
เวลาแม่ดุที่สุดที่เคยเจอดุยังไง
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย
ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะก้องมีนัดคุยกับแม่ลูกคู่ดังนะคะน้องออมกรณ์นภัสและคุณแม่ก้อยนะคะที่เรียกว่าโอ้โหเราได้คิวทีนี้ต้องรีบไปหาเลยนะคะก้องเลยเลือกใช้รถคันนี้ค่ะ Isuzu D-Max Highlander นะคะที่มีดีไซน์ที่มีสไตล์มากๆเลยดูเท่ในทุกมิตินะคะจนใครเนี่ยก็เหลียวหลังมองนะคะกับ Isuzu D-Max Highlander ไปค่ะไปหาน้องออมกับคุณแม่กันดีกว่าค่ะ
คนต่อไป อ่ะจะมารับบทผีแต่ไม่เคยมีประสบการณ์ผีเลยเหรอ
จริงๆเป็นผีอยู่แล้วค่ะเป็นผีเล่นละครเวทีอยู่ในโรงเรียน
แล้ว skill การหลอกมีไหม
เป็นคนที่ไม่หลอกคนมั่วซั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็เลยจะแบบหลอกคนน้อยนิดนึงอะค่ะใช่
ใบผ่านงานก็ไม่มี การหลอกก็ไม่เคยหลอก
มีค่ะใครบอกไม่มีคะกรรมการ
มีไหม
มีค่ะแต่ว่าอาจจะต้องโทรให้ เพื่อนๆเนี่ยถ่ายรูปมามันอยู่ในโรงอะค่ะเดี๋ยว ฮัลโหล โอ๊ย
ผีเพื่อน
มาเร็วเกินนะคะ
ผีเพื่อน เดี๋ยวนะนี่ผีเพื่อนเหรอหรือผีป้ากับผีพี่
ผีเพื่อนเพื่อนกัน
เพื่อน เดี๋ยวคุณแม่คะหรือว่าเป็นป้าพอดีไม่ได้ทำหน้า
เป็นเพื่อนกัน
หน้าเลยเหมือนคางคกกันหน่อย
อาจจะเข้าใจผิดค่ะอันนี้เพื่อนค่ะแต่เป็นเพื่อนแม่
ถูก
เอาวันนี้เจอกันค่ะสวัสดีค่ะน้องก้อย
สวัสดีค่ะพี่ก้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหวันนี้เปิดมาเป็นละครเลยเนาะ
ออม
ละคร
ใช่
เนี่ยต้องใส่เพลงนี้ด้วย
สั้นคุณธรรม
เป็นละครคุณธรรม
ได้
คุณธรรมมันต้องมาใช่แต่ตอนนี้เนี่ยไปนั่งที่ดีๆไหมสงสารแม่แม่เหมือนจะ
ใช่
กรอกเอกสารอยู่ฝ่ายบัญชีการเงินหรืออะไรคะ
แม่
ไปแม่เขาเป็นนางเอกเก่าเขาเล่นละครเก่งยะ
แม่
เขาเป็นนางเอกของพี่ก้อง
หนูก็เคยเล่นกับแม่
ตึกสามเพดานสูง นี่นางหวัน ก็หล่อนเนี่ยเกิดมาซวยเองยะ ที่คนอื่นเขาทำนะก็มีแต่บูมเอาบูมเอาแต่พอหล่อนทำนะมีแต่แป๊กแป๊กโอ้ ไปหาดูก่อน
30 ปีที่แล้ว
เก่ามากใช่ออมมันยังไม่เกิดอ่ะ
อยู่ตั้งหลายปีเนาะ จริงเหรอ
จริงพี่ก้องยังไม่เก
เอายังไม่เกิ
ด
อ่ะไปคุยกันต่อดีกว่าปะ
ิด
ได้ค่
ไป
ฮะ
ะไปค่ะ
นั่งอย่างนี้สบายกว่าเยอะตรงนู้น
เออ
จริง
เดี๋ยวผีหลอกของจริงเพราะอยู่ในหลืบ
กลัวมากเลย
เออ
<laughs>
อ่ะ
ใช่แต่เมื่อกี้เห็น casting กันอยู่อยากถามแม่ลูกคู่นี้เอาจริงๆเคยเล่นละครด้วยกันไหมคะ
เคย
เคยนะไปรับเชิญ
แม่รับเชิญ
แม่รับเชิญ
เรื่อง
แม่ไปขอเขาเล่น
ของใครฮะ
ของ
ดวงพี่หน่อยบุษา
บุษก
ยา
อ่า
ร เรื่องดวงตาที่สาม
ดวงตาที่สาม และดิฉันเล่นเป็นผีค่ะ
อ้าวเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ผีออมที่
ใช่
โอ้
ออมอยากเล่นอ่ะคือผีตลกอยาก
ค่ะ
โอ้
เป็นผีตลกแต่ว่าของพี่หน่อยอ่ะร้องไห้จริงๆออมอยากเล่นหนังตลกค่ะ
คืออยากเล่นตลก เศร้า
โอ
จริงๆไม่ต้องตลกอะไรแบบเป็นบทที่แบบเราได้ท้าทาย
้ comedy นิดๆโอ
เออ
อะไร
้
ไม่แต่เรื่องนี้เรื่อง
อย่างเงี้ย
มาตาลด
มาตาลดาอันนั้นก็น่า
อ่า
า
รัก
อันนั้นก็ชอบ
ใช่อันนั้นชอบมาก
เออตอนที่แม่กับออมเล่นด้วยกันมีเคอะเขินตลกกันไหมคะ
เออไม่มี
มีออกมาตลกแม่
จริงเหรอ
ไม่มี
ตลกหน้าแม่อะ
เป็นคนไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
ไม่เพราะแม่เขาเป็นนักแม่เป็นนักแสดงอยู่แล้ว
หน้าแม่ เปล่าฉีดโบท็อกมาหรือเปล่า
เออ
อ๋อยิ้มไม่ได้
ตอนนั้นอะ ห
แม่ลูกนี่สนิทกันมากๆเลยใช่ไหมเขาบอกเป็นแม่ลูกสายนักแสดงทั้งคู่เลยแม่พาลูกเนี่ยไป
น้าตึง
casting ตั้งแต่ประถมเลยจริงเหรออ๋อ
มัธยม
Fake
มัธยม
มัธยม
fake news
ม .5 ค่ะม.5
Fake news
ก็เห็นใบโฆษณาเขาแบบมีใบปลิวมาก็เลยพาลูกไปแล้วมันเป็นที่ปลอดภัยก็คือเป็นช่อง3นี่ไปยังไม่รู้ตัวเลยตอนเช้าตื่นแบบออมตื่นได้แล้วแล้วก็แบบลงรถแล้วก็แบบไปแคส
เออ ของ ออกไป casting เอ๊ะฉันแล้วได้เล่นนี่
ใช่ ได้เล่น
ได้เล่นด้วย
ฉันดูอยู่
สูตรรักนักการโรงแรมอ่ะ
ฉัน นักเป็นนักเรียนนี่
จริงๆอันนั้นก็คือนางเอกเรื่องแรกนะ
ใช่
โอ้ฉันดู ไปถ่ายหัวหินไง
จริงๆ
พี่เป๊ปนพสิทธิ์
เออ
ใช่
ผู้จัดแล้วก็ป้าป
เป็นผู้ให้โอกาสคนแ
ู
อ๋
ใช
รก
เอ่ อ
ไปแคสนะนั่นน่ะ
อ
เออเราเชื่อไหมแม่เคยไปดูดวงว่าเคยมีหมอดูมาทักว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกอ่ะจะดังมากดังระเบิด
จริงเหรอ
ก็ใช่
แล้วเขาบอกลูกจะแบบโด่งดัง
ก็จริง ก็จะสุดๆแต่ว่าแม่ก็จะแบบสุดๆก็ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าไม่เชื่อแต่ก็ไม่ได้ว่าเชื่อก็คือก็ดีแต่ว่าเราก็ทำขยันตั้งแต่ได้ละครแหละค่ะ
แล้วก็เริ่มดู แล้วจริงๆออมเป็นคนชอบการแสดงไหมลูก
ชอบคือรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ได้บทมามันจะแบบตื่นเต้น ตื่นเต้นอะที่ได้รับเล่นอะ
อ๋อชอบในเด็กๆเลยไหม
ไม่
เอาจริงป่ะ
อ๋อ
ก้อยว่าเขาไม่ได้เป็นแบบคนที่ชอบการแสดงอะไรขนาดนั้นแต่เขาเหมือนคนที่ชอบสนุกอะอะไรก็สนุกไปหมดเอาอะไรมาวางตั้งอย่างหนึ่งนะเขาสามารถเล่นได้เช่นแบบเอากล้องมาวางเขาสวัสดีค่ะเขาทำ vlog ตัวเองเนี่ยตั้งแต่แบบยังไม่มีแบบ YouTube
ตอนนั้นน่าแบบ
ยังไม่มี vlog ที่แบบ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังอันเนี้ยน่าจะเคยเล่าไปแล้วแต่ว่า เล่าน้อยอะแบบไม่น่าจะ
อืม
คือตอนเด็กๆสมัยคือป๊าป๊าเป็นคนชอบเล่นกล้องเขาก็จะเป็นคนซื้อกล้องวิดีโอกล้องแคนอันนั้นเราใช้ไม่เป็น
อืม อ่าแคมรา
แต่ว่ากล้องวิดีโอมันแค่เปิดแล้วกด record แล้วก็สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ่า
หนูทำเอง
ทำเอง
ไม่แต่ไม่ได้ลงอะไรนะคืออัดไว้อยู่ใน
ทำเอง
อัดไว้
กล้อง
แต่อัดอยู่ในกล้องไปเรื่อยๆเลยแบบเล่นเล่นคนเดียวสามารถ
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียว
วันนี้ก็ยังทุกวันนี้ก็ยังคุยคนเดียวอยู่นะแม่รู้ยังทุกวันนี้ส่องกระจก
เล่นคนเดียวได้
วันนี้นะคะ กระจกวิเศษเดี๋ยว
เป็นเหรอเป็นเหรอเป็นเหรอ
ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้เชื่อปะล่ะ
มันก็ต้องมีบ้าง
ก็มีบ้าง
แต่ตอนนี้ชอบการแสดงใช่ไหมน้องออม
อะไรนะชอบสิชอบชอบชอบหมายถึงแบบเราได้รับโอกาสมาแล้วก็ทำให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ตอนนี้ชอบการแสดงใช่ไหม อ๋อแต่วันนี้หลานสวยมากเลยนะ
อ๋อแต่ง
ใช่
โอ้ย
หน้ามา2 ชั่วโมงแล้ว
แหมมันก็ด้วยวัยด้วยหรือเปล่าวัยเขาก็แบบเด็ก
ใช่สะพรั่ง
สวยสะพรั่ง
แล้ว ใช
มันเป็นสาวแล้วไงลูก
่
แต่ถึงแม้ว่าแบบเหมือนจับพลัดจับผลูแหละด้วยแม่ผลักดันเพราะว่าตอนนั้นมูจำได้ว่าแม่เหมือนกับอุ้ยเนี่ยฝั่งน้องออมด้วยน้องออมนะเพิ่งเข้าวงการคือแม่เขาแบบว่าจะแบบผลักดันแล้วตัวแม่เองอะเห่อละครลูกมากๆใช่ไหมคะแม่
เฮ้ยเหอะสิใครลูกทำงานอะไรไม่ว่าจะละครหรือลูกจะทำอะไรพ่อแม่ต้องเป็นฝ่าย
ใช่ไหม
support
ตอนนี้นะเสียงเรียกเข้าอ่ะ ระยะไกลของดวงจันทร์
เป็นเพลงของออม
ใช
ขับร้องโด่ย
ขับร้องโดยออมกรณ์นภัส
ออมกรณ์นภัส
พ่อแม่สายเรียกเข้าสายโทรออกสายเสียงรอสายเป็นเพลงนี้หมด
นี่เธอต้องเห็นออมต้องเห็นตอนที่แม่หนูเขาดูหนูขึ้นเวทีแม่ไม่มอง
ใคร
คือจริงๆไม่ใช่หรอกที่มองเนี่ยแม่อยากขึ้นเอง
เห็นอยู่
ให้ออมเมาแม่
ดีนะมีคนจับไว้ไม่งั้นขึ้นไปแล้ว
อยากรู้อะไรต้องรู้ให้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย
ขอเชิญทุกท่านมาร่วมกิจกรรมดีๆนะคะในงานก้าวด้วยธรรมครั้งที่ 9 เดินวิ่งการกุศลเพื่อ 19 โรงพยาบาลโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะคะณ ลานคนเมืองกรุงเทพมหานครกิจกรรมเดินวิ่งในครั้งนี้นะคะให้เลือก2ระยะค่ะได้แก่ฟันรัน 5 กิโลและมินิมาราธอน 10.5 กิโลโดยเส้นทางจะวิ่งผ่านพื้นที่สำคัญทางประวัติศาสตร์รอบเกาะรัตนโกสินทร์งานนี้นะคะไม่เพียงแต่วิ่งเพื่อสุขภาพเท่านั้นยังได้อิ่มบุญอิ่มกุศลด้วยเพราะรายได้ทั้งหมดจากกิจกรรมนี้จะนำไปสร้างอาคารผู้ป่วยในโรงพยาบาลอ่าวลึกจังหวัดกระบี่และยังมอบเงินบริจาคให้แก่ 19 โรงพยาบาลเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 0989320545 0982780545 หรือ Line ID @9ด้วยธรรม Facebook 9ด้วยธรรมกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะงานก้าวด้วยธรรมครั้งที่ 9 เดินวิ่งการกุศลเพื่อ 19 โรงพยาบาลอย่าลืมมาร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช เพื่อนแม่เป็นไงบ้างเวลามีเพื่อนเพื่อนในกลุ่มของก้อยที่
เริ่มไม่มีเพื่อนแล้วนะ
ก็หนูไปกับลูกทุกวันเลยอ่ะ
จริงเพื่อนบอกว่าออกมาหาเพื่อนบ้างได้แล้ว
ก้อยมีความเชื่ออย่างหนึ่งถ้าเป็นเพื่อนรักกันเขาต้องเข้าใจคนเราอ่ะพอเป็นผู้หญิงอ่ะพอมีลูกอ่ะมันจะห่างกันไปเอง
อืม
อืม
แต่เมื่อเวลาเจอกันก็ต่อก็ติดไม่จำเป็นต้องแบบคุยกันออไทม์แบบ
อื ม
ตลอดเวลาแต่ว่า
อืม
เมื่อมีปัญหาหรือเมื่อมีโอกาสเราก็เจอกันคุยกันได้ตลอด
อืม น้องชายเขาเป็นไงปลื้มไหมพี่สาวดังขนาดเนี้ย
มันบอกว่าก็เจ๋งดีนะ
แค่เนี้ย
มันแล้วมันก็บอกว่าไม่อยากจะเชื่อว่าพี่สาวจะมี
ไม่เชื่อว่าพี่ออมจะมา
คน จะมีคน
เป็นทำอย่างเงี้ย
รักเยอะขนาดนี้ครับอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
เออ
แล้วก็
อายุเท่าไหร่
เคยให้
บางที
แล้วน้องอายุเท่าไหร่คะ
สัมภาษณ์
15ค่ะ
ห่างกัน7
15 16
5 15 6
แล้วหล่อไหม
ก็หน้าเหมือนออมแต่ผมสั้นน่ะ
อ้าวก็ดีสิ
เข้าวงการไหมน้องอยากเข้า
หน้าเหมือนพ่อ
จะดีเหรอคะ
วงการไหมแม่
ไม่เลยคนนั้นไม่เอาเลย
ไม่เอาวงการเลยเหรอคะ
อืม
คนนั้นไม่เอาใช่ใช่
ใช่คนนั้นไม่เอาเลยก็เลยบอกว่าให้ตั้งใจเรียนแล้วก็ไปสายนักธุรกิจอะไรอย่างนี้ไปช่วยพ่อเขาไปเพราะ
อืม
อ๋อ
ว่าพ่อคุณพ่อก็ไม่มีลูกแค่2คน
อืม อ๋อพอแล้ว
เพราะฉะนั้นคนนั้นก็ต้องแบบช่วยพ่อหน่อย
อยู่กับพ่อ
ไปสานต่อธุรกิจอะไรก็ว่าไป่
ไปสานต่อใช ตรงนั้นก็สำคัญ
เนาะ
แม่เลี้ยงลูกจาก ดิจิตอลจริงเหรอค้นหาจากข้อมูลเวลาเลี้ยงลูกเงี้ยเหรอ
แบบ Open Book อะแม่เปิดหนังสือหาข้อมูล
ไม่นะเป็นคนที่ซึมซับทุกอย่างเรียนรู้ทุกอย่างจากแม่ เป็น
อ๋อ
แม่ของตัวเอง
คนไม่อ่านหนังสืออ่านห้าบรรทัดก็หลับ
เออเอาแล้วเหมือนใครไม่อยากจะเชื่อ
คือเรื่องลูกเนี่ยจะศึกษาเองแบบคนรอบข้างแล้วก็แม่เป็นหลักเพราะว่าจริงๆนะถ้าคนเป็นแม่ลูกอ่อนหรือคนที่มีลูกเนี่ย
อ๋อ
ไม่น่าจะมีเวลานั่งอ่านหนังสือนะ
แล้วคนนี้เลี้ยงยากไหมคะน้องออม
อ๋อ
เอาจริงๆนะไม่ได้อวยกันเลี้ยงง่ายมากคือเลี้ยงง่ายมากกว่าอีกคนนึงคนละแบบ
อืม
ยากคนละแบบง่ายคนละแบบลูกชายลูกสาวบ้านนี้
อ๋อแม่ดุไหม
ไม่ค่อยดุคือจะดุต่อเมื่อแบบเราทำในสิ่งที่ไม่ได้พูดไว้ให้ตรง
สุด สุดจริงๆ
อืม
อะไรประมาณนั้นนะ
จะดูหนูมีความสุขมากคือเวลาอยู่ในกองถ่ายเขาจะวิ่งเล่นแบบมีความสุขคือเหมือนแม่นี่เลี้ยงแบบปล่อยเนาะ
แม่เลี้ยงแบบปล่อยมากใช่ใช่
ปล่อยแบบบุฟเฟ่หากินเอง
หากินเองไม่ แต่แม่ก็ชอบหาอะไรให้กินนะหมายถึงแบบแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วยูก็อยู่บ้านไปเลยจะทำอะไร
เออ แต่หนูก็วิ่งเล่นแบบสบายเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เออ
แม่เคยดุบ้างไหม
แม่ค่อนข้างชิลแม่ก็ดุสิออมเชื่อว่าแม่ทุกคนก็ต้องดุอยู่แล้วเวลาที่แบบลูกทำผิดอะไรประมาณนั้นอะ
ที่ดุ
คนก็ถามเยอะนะพี่ก้องเหมือนกับ
แต่ดุแบบ ไม่กลัว
เหมือนกับก้อย
ดุ
ดุแบบ
ดุไหมอะไรอย่างเงี้ย
ดุเลยอย่างเงี้ย
ถามว่าเราดุไหมคือเราไม่ดุเลยแบบแต่ไม่ตามใจแค่นั้นเอง
เวลาแม่ดุที่สุดที่เคยเจอดุยังไงทำไงที่จะรู้ว่าแม่ดุที่สุด
อ๋อดุสุดเหรอ
แม่จะพูดว่าไงบ้าง
<laughs>
ไม่มีหรอก
ไม่มีก็ดุทั่วไปไม่ได้แบบไม่ได้มีอะไร
ไม่เอานะออมแค่เนี้ย
ไม่มีแบบอาละวาดแบบแม่แปลงกายแม่แปลงกายแล้วอ่ะแบบ
ไม่มีหรอก
โอ้มีแต่ออมเนี่ยแปลงกาย
มีดิ มีดิมีทุกอย่างแหละ
<laughs> มี
มีทุกอย่างเพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะว่าเหมือนครั้งที่ทำล่าสุดมันนานมากจนแบบลืมไปแล้วอะไรอย่าง
อ่า
อื
เงี้ยค่ะ
เวลามันผ่านไปแล้วก็
ม
ใช
น้องออม่ก็แบบโตขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ด้วย
ต้องพัฒนาถ้าไม่พัฒนาก็เจออะไรอย่างเงี้ย
จริง
ไม่เห็นรู้สึกเลยไม่ค่อยรู้สึก
แต่หนึ่งอย่างที่ไม่พัฒนาเลยน้องออมเป็นคนติด skinship แม่มากคือตัวต้องติดแม่ขอให้แบบเหมือนเติมแม่ทุกวัน
เหมือนกับเมื่อวัยหนึ่งผ่านไปอ่ะคำสอนของก้อยอ่ะเขารู้ว่ามันเป็นความจริงแค่นั้น
ติดกิน
อืม
เอง
อ๋อแล้วแบบเหมือนพอก้าวข้ามผ่านวัยแบบวัยต่อต้านวัยทองไปแล้ว
วัยแซงวัยซิ่งเหรอวัยซิ่งเหรอ
ผ่านวัยต่อต้านแม่ไปแล้วเนี่ยก็จะรู้ละว่าคำสอนแม่เนี่ยมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
มีอยู่จริงแล้วก็แบบอาเชื่อก็ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็เป็นเพื่อนสนิทกัน
อ๋อเห็นออมชอบกอดมากเลยเนาะ
ใช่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 เราเป็นคนชอบกอด
กอดแม่ไม่กอดแม่นะกอดทุกคนนะ
กอดทุกคน
เป็นคนติด skinship เหรอ
พี่ก้องด้วย
กอดโอ้ที่จะกินชิปเหรอลูก
มัน
นางเป็นแบบ
ไม่ได้ถึงกับติดหรอกแต่ชอบจับรู้สึกอบอุ่น
คือตอนที่โตมา
แต่ตอนนี้จับนางไม่ค่อยได้เพราะอะไรรู้ไหมแขนซ้ายนางเดี้ยง
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไปผ่าแขน
ไปเพิ่งไปผ่าเอ็นมาจริงๆต้องใส่เฝือกแต่ว่าวันนี้ถ่ายรายการกับ
นางเลยถอดออก
ก็เลยใช
เขาบอกว่างี้วัยรุ่นแล้วเนี่ยอายุเกินแบบ 40-50 ห้ามล้มนี่ล
่ ห้ามล้ม ไม่มีอะไรเป้ลี่ยน
มทีเดียวฉีกตึ๊กอย่างนี้เลย
เห็นบอกว่าน้องออมเนี่ยนะทำงานบ้านเก่งมากจริงไหม
จริง
จริง
หนูชอบทำงานบ้านเหรอ
อันนี้ยอมรับเขาอยู่บ้านเนี่ยก็ชอบมากเลยอ่ะ
ชอบทำงาน คือมันไม่ใช่แบบอยู่ดีๆจะทำนะมันต้องแบบมันต้องมี
นางทำให้หมดเลย
feel ก่อนอย่างแรกคืออยู่บ้านอย่างน้อยแบบ2
ใช่
วันละวันที่3จะทำอะไรดีทำบ้านดีกว่า
ชอบทำอะไรที่สุดในการทำงานบ้าน
จัดของโละของ
ตอนนี้เรามีงานใหม่ค่ะ
ชอบโละของที่สุด
ก็คือแฟนคลับเนี่ยให้ของมาอันไหนที่แบบ เหมาะตรงไหนจุดไหนเนี่ยเขาก็จะเรียงตั้งตุ๊กตามีความสุข
เธอต้องมีบ้านที่ใหญ่มากเนาะ
เล็กมากเลยตอนนี้
เพราะว่าแฟนคลับให้ของมาเป็น
จริงๆบ้านเคยใหญ่แต่ตอนนี้เล็กละของเยอะมาก
โกดัง จริงเหรอ
จริงของเยอะมาก
จัดทุกอันของแฟนคลับวางหมด
ใช
ก็เกือบทุกอันบางอันก็อยู่ห้องอีกห้องนึงอะไรเงี้ยห้องนั่งเล่นบ้างห้องอะไรแล้วแต่เราแต่ก็
่ แต่โดยรวมแล้วมันอยู่บริเวณรอบบ้านมัน
แล้วออก
อยู่กับเรา
ก็เลยแบบ เยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
พวกตุ๊กตาใช่ไหมพวกแบบ
ตุ๊ก
ใช่
ตา
ไอ้ของเจาะกล่องจุ่มอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ใช่แล้วตอนนี้ไปเปิดโรงงานและไปทำโรงงานตัวเองอันนี้เป็น
อืม
อืม
งานใหม่ของเขาเองเปิดบริษัททั้งทำอาหารทำเสื้อเริ่มลามไปตรงนั้นแล้วตุ๊กตายังไม่ทันเปิดอะไรเลยตุ๊กตาไปวางแล้วตัวใหญ่มากคนก็เอ๊ะ
อืม
โรงงานที่ออมเป็นธุรกิจของออมเองเหรอลูก
ใช่ใช่หมายถึงแบบแค่เปิดบริษัทเปิดออฟฟิศอะไรอย่างงี้
ทำ
ทำ
เฉยๆค่ะ
ออฟฟิศ
เสื้อผ้า
ใช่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 
เล็กๆก็น่าจะทำหลายอย่าง
ยี่ห้อแบรนด์อะไรอ่ะ
คลิปไซเลน
อ๋อ
ใช
คือ่พ่อเขาทำอาหารไงพี่ก้องทีนี้ก็มันต้องรับช่วงต่อหลายอย่างแล้วล่ะค่ะอะไรเงี้ย
โอ้ แสดงว่าไอ้บริษัทนี้ทำทั้งเสื้อผ้าอาหารการกินตุ๊กตาทำหลายอย่าง
อืม
ใช่ก็เร
เลย
อืม
ิ่มค่อยๆเล็กๆค่ะทำบริษัทเล็กๆทำออฟฟิศเล็กๆเดี๋ยว
เออ ฝากตัวด้วยนะคะ
ได้
รับพลังงานไหมคะเคาน์เตอร์หน้า front รับ front ไหมคะ
ฟอนต์ด้วยเหรอคะโห
แต่ไม่แต่เขาออกแบบเสื้อเองเนี่ยนะใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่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 อ๋อแต่ตอนนี้เริ่มอืดละเพราะไม่มีไอเดีย
ทุกคอลเลคชันหนูดูเองหมด มันต้องมี feel นะลูกเนาะ
เออมันต้องมี feel
ไม่หรอกเราทำงาน
ออกแบบ
อุ้ย
อะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันแล้วแบบทุกๆวันประดังประเดเข้ามาแต่เชื่อว่าวันหนึ่งทำได้เดี๋ยวมันจะแบบ
เออ
อืม
สำเร็จเพราะว่าจริงๆก็
ค่อยๆทำไปนะ
เกิน ครึ่ง ทางแล้วนะ
จริงไหมฮะน้องออมฮะคุณแม่ให้อิสระมากในเรื่องการเที่ยวการเรียน การทำกิจกรรมอะไรต่างๆ
จริงแต่ก่อนนะเวลาไปเที่ยวอ่ะออมจะไปเที่ยวไหนลูกกลับกี่โมงเดี๋ยวแม่ไปรับนัดเวลาไว้เลยว่าแม่ไปรับไปส่ง
อ๋อเหรอไปรอดึกแล้วเหรอ
ใช่ ไม่ได้รอที่ร้านรอที่บ้าน
อ๋อ
แล้วตอนเราก็เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วแม่ต่อแม่ก็แบบค่อยไปรับตอนคืนซึ่งเราสบายใจมากเราไม่ต้องหาทางกลับบ้านเองอะไรเงี้ย
คือเรามีอะไรบางอย่างเรามีตัวเช็คว่าเขาอยู่ร้านจริงเปล่า
แต่ลูกสาวมันต้องรับอย่างนี้แหละ
ก็ต้องนิดนึง
เออ
ใช่
ซึ่งออมดีใจนะคือจริงๆมันก็จะมีคำสอนของแม่ที่ออมยึดถืออยู่ที่เขาบอกว่าออมจะทำอะไรก็ทำแต่ขอให้แบบอยู่ในสิ่งที่ถูกต้องอะไม่เดือดร้อนคนอื่นละกันและไม่เดือด
อ่า
อืม
ร้อนต่อตนเองด้วยแค่นั้นพอที่เหลือแบบจะทำอะไรก็ทำอะ
อืม อ่า
มันเลยกลายเป็นว่าแบบเราสนุกกับการใช้ชีวิตอะไรเงี้ย
เออ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อิสระเนาะชีวิตเนาะ
เออ
อิสระดี
โอ้ดีเนาะ
หลังๆต้องบังคับออมออกไปเที่ยวกับเพื่อน
ออก ออกออกออกจากบ้านหน่อยลูกอะไร
อ๋อถึงไม่ออกจากบ้านเลยเหรอ
ออกจากบ้านหน่อย
เดี๋ยวนี้ไม่มันจะมีช่
ไปเที่ยวกับเพื่อนหน่อย
วงออกจนเบื่อไงแล้วก็ไม่ออกอีกเลย
เผือกร้อนตอนบ่าย
สนับสนุนโดยไอคอนสยาม ปกติวันว่างก็อยู่บ้านทุกวัน
อยู่บ้าน
อยู่บ้านทุกวัน
ใช่หาเวลาพักผ่อนดูซีรีส์หาเวลาตื่น
ทำอะไรลูก ตื่นสาย
หลังๆก็ไม่ตื่นสายแล้วด้วยตื่นแบบ
สาย ตื่นจะต้องตื่นเอง
บูมเข้าใจออมว่าเราออกทุกวันทำงานเจอคนเยอะทุกวันวันหยุดวันว่างก็อยากอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวใช้เวลาเป็น quality time อะไรแบบนี้ไง
เออ
แทนที่
แม่
ใช่
ชอบกินชอบปรุงอาหารชอบประดิษฐ์อะไรของเขาทำอะไรของเขา
หรออาหารอะไรที่ชอบทำแล้วทำให้แม่กินมีไหม
โอ้โห
ไม่ทำกินเอง
ทำกินเอง
จริงเหรอ
แล้วก็เลี้ยงนกเลี้ยงหมาเลี้ยงปลาอะไรอย่างเงี้ยเยอะไง
เอา
หนูทำอะไรอร่อยลูกออม
ไม่ค่อยได้คุยกับเขา
ไม่ค่อยอร่อยนะทำแบบให้มันอยู่รอดไปวันๆนะ
แต่กินได้
จริงๆเขา
แม่ สานต่อธุรกิจอาหารไม่ได้แล้วคนเนี้ย
<laughs> เราทำอาหารแบบแช่แข็งค่ะ
เออ
แช่แข็งค่ะ
ป๊าป๊าชอบเอาออมเล็ตมาแช่แข็งไว้แล้วออมก็เวฟกินเพราะไม่รู้จะกินอะไร
แล้วก็ใส่นู่นใส่นี่เข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม บอกวันรับปริญญาแม่ปลื้มมากเลยใช่ไหม
คิดว่าแม่ทุกคนแหละค่ะเป็นวันที่ปลื้มที่สุดในชีวิตจริงๆปริญญาของออมเนี่ยมันยากกว่าคนอื่นๆเยอะ
อืม
ยังไงอะคะ
เพราะว่าเขาต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพราะฉะนั้นมันยากกว่าคนอื่นหนึ่งการนอนก็ไม่เพียงพอการกินก็ไม่เพียงพอเพราะนั้นมันลำบากกว่าคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้รับปริญญาเรียนจบมาแม่ก็ดีใจมากๆเขา
อืม อืม
อืม
ทำได้อะแล้วไม่ต้องไปยุ่งกับการเรียนเขาด้วยนะไม่ต้องไปเคลียร์กับครูอะไรทั้งสิ้นเลยอะก็เก่งทำได้แล้วก็ต้องขอบคุณสถาบันด้วยมหาลัยแล้วก็เพื่อนด้วยแล้วก็ครอบครัวแวดล้อมของเขา
อืม อ๋อ อ่ะวันนี้บอกก่อนเลยว่า รายการของเราเนี่ยพิเศษมากเพราะน้องออมเนี่ยมีความในใจจะบอก
หยุดค่ะหยุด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 เพราะว่าอย่าเพิ่งบอกตอนนี้อย่าเพิ่งบอกตอนนี้ความลับเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามีคนมารออยู่ข้างหน้าค่ะนู่นใครอ่ะ
อย่าบอกนะคะว่า
นี่ค่ะมาแล้วคุณโอ๊ตอะไรไม่ฝากกล้องคะคุณโอ๊ต
แน่นอนครับเจอกันก็ต้องเป็นเครื่องดื่มรังนกอยู่แล้วครับนี่
อู้ชอบมากเลย
อันนี้จะเป็นรังนกของบอนแบกครับต้องบอกว่าที่มาที่นี่เนี่ยจะมาแต่เฉพาะไซส์ใหญ่ๆเท่านั้นเลยของพี่ก้องอันนี้
อ้าว
200 ml ครับ
แล้วเป็นรังนกถ้ำด้วยไม่ใช่รังนกเลี้ยงนะคะ
ใช่ครับที่สำคัญเลยเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติตรงนี้แหละที่ว่าเป็นจุดแข็งของเราเลยครับไซส์นี้ของเราใช้รังนกแห้งถึง 2.8% พี่ก้องครับแล้วก็ด้วยโรงงานของเราครับโรงงานผลิตบอลแบกนะครับไก่ดำมหากิจเนี่ยมีประสบการณ์มา40
อื ม
กว่าปีแล้วพี่ก้องเมื่อก่อนเป็นไก่ดำครับโฆษณาทีวีอยู่แต่ต ตอนนี้เราก็ทำเป็นเครื่องดื่มรังนกด้วยครับซึ่งรังนกของเราเนี่ยต้องใช้รังนกจากถ้ำธรรมชาติมาตรฐานการผลิตเราชัดเจนครับตั้งแต่ทำความสะอาดด้วยคนแบบนี้ครับแล้วก็บรรจุด้วยเครื่องจักรนะแล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนครับเก็บได้นานถึง2ปีเลยดังนั้นเนี่ยล็อตเนี้ย
แล้วบอกใหม่ทุกอันเพราะว่าทำไปขายไปหมดทุกครั้ง
ใช่ใช่
แล้วฮาลาลล่ะคะมีไหม
อ๋อแน่นอนครับฮาลาล HACCP ISO 22000 ครับซึ่งเกี่ยวกับการผลิตอาหารโดยตรงเรามีครบเลยครับผมครับ
ไหนคุณโอ๊ต
นี่
ลองเปิดสิคะ
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดถลกให้ดูเลยอันนี้จะเป็นไซส์200
ค่ะ
ml นะครับไซส์ใหญ่แบบนี้เลยผมขออนุญาตบิดเปิดและเทให้ดูเนื้อข้างใน นี่ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเทให้ดูเลยนี่
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเนื้อรังนกแล้วจะเป็นรังนกจากถ้ำธรรมชาติเลยรังนกแห้ง 2.8% ครับ
นี่คุณดู เดี๋ยวตักให้ดูนะว่าคุณตักไปใจก็เจอแต่เนื้อรังนกนี่คุณดูเห็นไหมเนื้อนกนี่
เนื้อจะข้นๆเลย ใช่ครับ แล้วเวลาทานบอนแบกครับทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าต้องเคี้ยวเนื้อไปด้วยครับและสูตรนี้ของเราเนี่ยใช้น้ำตาลกรวดครับทำให้หวานอ่อนๆครับแล้วก็เนื้อเข้มข้นเลยได้ทานไปเคี้ยวไปทุกขวดแน่นอนครับ
แล้วบอกก่อนนะคะวันนี้โปรก็พิเศษมากๆเลยใช่ไหมคุณโอ๊ตขา
ใช่ครับโปรโมชั่นของเราเนี่ย18 ขวด 1,290 บาทพี่ก้อง
ส่งฟรีไหม
ส่งฟรีด้วยปกติ
ว้ายแต่คุ้มมาก
นอกรายการครับขาย 2,000 กว่าบาทนะครับเซตนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ย 1,290 บาทจัดส่งฟรีให้ด้วยค่าส่งธรรมดา 200-300 นะในกรุงเทพแต่นี้ส่งฟรีให้เลยทั้งหมดก็ 1,290 บาทครับจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางยังไงรีบโทรครับ 020968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ 020968777 หรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนกบอนแบก200 ml แบบนี้ครับ
เฉลี่ยนะคะเหลือขวดหนึ่งแค่72 บาท
อ๋อใช่กันใช่ครับ
แล้วบอกของบนแบบเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นรังนกธรรมชาติจริงๆเลย
ธรรมชาติใช่ครับ
แล้วกล่องเวลาส่งไงคะ
ได้นี่จะได้ไป3แพ็คแดงๆแบบนี้ครับก็แบ่งไป3บ้านก็ได้จะทานเองแพ็คหนึ่งแล้วก็อีก2แพ็คเอาไปใช้ก็ได้ครับว่าเซตเนี้ยปกติแล้วขายข้างนอก 2,000 กว่าบาทครับอย่างที่บอกไปตอนแรกแต่ที่นี่ครับ 1,290 บาทครับแต่ว่าจำกัดเพียง100เซตนะสำคัญตรงนี้แล้วก็เราจัดส่งฟรีด้วย 1,290 บาทจัดส่งฟรีทุกเซตโทรเลยครับ 020968777 ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ 020968777 ครับหรือ add ไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนกบอนแบก200 ml ครับ
ไปเปิดให้ดูค่ะ
ต้องมีเสียงป๊อกแบบนี้
ป๊อกเหมือนกันค่ะบอกก่อนเลยว่า
ใช่ครับ
ใหม่คุณโอ๊ตค่ะแล้วบอกก่อน100
ผม
สายมันน้อยไปนะคุณโอ๊ต
<laughs> ก็คือปกติก็จะเผื่อเอาไว้ครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยตอนนี้ละกันว่าใครโทรเข้ามาเนี่ยผมก็ให้สิทธิ์ส่งฟรีไปก่อนเลยละกันสำหรับรายการพี่ก้องแบบนี้
ให้มากกว่า100 สายนะ
ใช่ครับคือตอนนี้ถ้าสมมติหมด100 สายไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางน้องเขาบอกแหละแต่ว่ายังไงก็ให้โทรเข้ามาก่อนครับเพราะเราให้สิทธิ์ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ต้อง
และ ช่วงนี้เป็นช่วงวันแม่ด้วย
อ๋อใช่ยังเป็นอยู่ในช่วงเดือนวันแม่สำหรับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยใครอาจจะพลาดโอกาสหรือว่ายังคิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยยังรอช่วงเวลาที่โปรโมชั่นคุ้มค่าที่สุดก็ตอนนี้แหละครับคุ้มที่สุดเลยเพราะว่า18 ขวด 1,290 บาทจะส่งฟรีให้ทุกเซตเก็บเงินปลายทางได้ใครไม่ได้กลับบ้านก็สั่งให้ส่งไปที่บ้านได้เหมือนกันครับผม
อันนี้คือของขวัญวันแม่ที่เลิศที่สุดค่ะ
ครับผม
รีบโทรเลยที่เบอร์
02ครับ0968777ครับย้ำเบอร์โทรอีกครั้งครับ02 096 8777ครับหรือว่า add ไลน์ก็ได้ครับ @mvmon1 ครับสั่งรังนกบอนแบก200 ml ครับผม
นี่ขอบคุณมากคุณโอ๊ตขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับผม ยินดีมากพี่ก้องยินดีมากเลยครับ
ขออนุญาตนะคะเดี๋ยวขออนุญาต สั่งไว้ก่อนเลยฝากให้กับญาติผู้ใหญ่กับคุณป้าก็ชอบกินมากๆเลย
ได้เลย ได้เลยครับยินดีครับ
เดี๋ยวกลับมานะคะคุณก็นั่งกินค็อกเทลม็อกเทลไปต่อก่อนนะ
เดี๋ยวเตรียมไว้ให้ ได้เลยได้เลยครับ
ที่ร้านนี้นะคะร้าน All Day
ครับ
by โพธารัยอยู่ที่โยธินพัฒนาซอย3ก็ขออนุญาตกลับไปหาน้องออมกับคุณแม่ก่อนเดี๋ยวกลับมาอีกทีนะคะ
ครับผม ผม ได้ ครับ
ไหนบอกสิมีความในใจจะบอกอะไรจ๊ะน้องออม
ก็เอาเป็นว่าออมขอบคุณละกันค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านที่ให้โอกาสออมไม่ว่าจะเป็นช่องคุณดิวหรือว่าพี่ก้องหรือว่าแบบใครก็แล้วแต่อะไรเงี้ยที่แบบเคยให้โอกาสออมมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะ ก็ออมจะไม่ลืมเลย แล้วก็ที่สำคัญมากเลยคือแฟนคลับ คือถ้าแบบไม่มีพวกเขาก็ไม่มีเราในวันนี้อะไม่มีใครแล้วที่จะแบบสามารถ support เราได้เยอะเท่าพวกเขาอะคือออมรู้สึกว่ามันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์มากแล้วก็ไม่รู้จะไปเจอได้ที่ไหนอีกอะถ้าไม่ใช่แฟนๆเราอะไรเงี้ยแต่ที่สำคัญที่สุดที่สุดที่สุดในโลกเลยก็คือครอบครัว ถ้าไม่มีพวกเขาอะเราก็จะขาดแรงใจส่วนหนึ่งเวลาทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นต้องแบบขอบคุณแม่มากๆกับป๊าป๊ามากๆที่แบบ support ออมก็ต้องขอบคุณนะคะคุณแม่ที่ให้กำเนิดดิฉันมา
ขอให้ลูกเจริญเจริญนะจ๊ะ
นี่
นี
สำเร็จทุก
คำนี้ต้อง
่
เรื่อง
ขอไว้ต้องไหว้ไว้ตลอดลูก
จริง
ขอให้ลูกเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปพูดสิ
อ่ะแล้วก้อยล่ะก้อยเป็นบ้างกับลูก
ขอให้ลูกเจริญเจริญยิ่งขึ้นไป
อยากบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้ไหมคะ
คนนี้
อยากฝากขอบคุณนะคะคุณดิวช่อง3พี่ๆช่อง3ทุกท่านค่ะแล้วก็ทุกๆคนเลยแล้วก็รวมถึงพี่ก้องแล้วก็อย่างที่บอกแฟนคลับนะคะและเหนือสิ่งอื่นใดไม่น่าเชื่อขอบคุณตัวเขาเองเขาทำเขามีวินัยเขาพยายามอยากให้คีปความพยายามความอดทนแล้วก็ทุกอย่าง นี้ไว้ วันนี้เชื่อว่าออมผ่านอะไรมาสักระยะนึงแล้วแหละแต่ยังต้องผ่านอะไรอีกเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้แค่เริ่มต้น เพราะฉะนั้นให้คีปความพยายามความสามารถแล้วก็ความอดทนแบบนี้ความน่ารักด้วยที่ผู้ใหญ่ชมมาแบบนี้ตลอดไปแล้วก็ให้พัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยให้สมกับที่วันนี้เรามายืนตรงนี้ได้มันไม่ได้ว่าได้เพราะ โชคช่วยมันมีความพยายามด้วยส่วนหนึ่งเพราะนั้นก็คิดให้ดีว่าวันนี้เรามาทำอะไร นะแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้น
น่ารักมากเลยนี่แม่เขาสอนเป็นเหตุเป็นผลจริงๆนะ
สุดยอดน่ารัก ใช่เหมือนคือบุมว่าการเข้าใจกันระหว่างคู่แม่ลูกคู่นี้คือการเป็นเพื่อนการเป็นเหมือนแบบให้ไว้วางใจซึ่งกันและกัน comfort zone ของกันและกันและอยู่เคียงข้างกันเสมอวันนี้น่ารักมากขอบคุณแม่แล้วก็น้องออมด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่ก้อยกับน้องออมมากลูก
ขอบคุณพี่ๆมาก
ขอบคุณที่ให้โอกาสมานะคะ
ขอบคุณที่ให้โอกาสเรามากับรายการเราด้วยนะคะโอ้โหวันนี้แบบ happy เนาะ
เนาะ
ขอบคุณนะคะสยามพารากอนนะคะที่วันนี้นะคะให้พื้นที่ให้การที่การถ่ายทำค่ะ
ใช่ค่ะหมดเวลาของเผือกร้อนตอนบ่ายแล้วนะคะสัปดาห์หน้าเจอกันวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวั
ะ
ะ
สดีค่ะ
อยากรู้อะไรก็รู้ได้ เผือกร้อนตอนบ่าย